อันนี้เป็นทุเรียนอายุเท่าไหร่
ทุเรียนต้นนี้อายุ10 กว่าปี
10 กว่าปี
12เป็นนู้นนะครับ
แต่ถือว่าใหญ่นะ
ครับ
ฮะอันนี้เป็นดอกเป็นลูกชุดที่
ชุดที่3
3ใช่ไหมฮะเพราะก่อนหน้าเมื่อเดือนที่แล้วก็มีตัดไป
ครับ ชุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่ง นะฮะอย่างต้นนู้นที่ลูกใหญ่ๆอันนั้นก็ตัดเดือนหน้า
เดือนหน้าครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็ดอกก็มาอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
เป็นชุดที่
3
3อันนี้ก็จะไปเก็บเอา
ปลาย
ปลายมกราต้นกุมภาใช่ไหมรู้สึกทรงลูกสวยนะฮะติดค่อนข้างเยอะ
มกรา
อันนี้ก็คือใช้ระบบโปรพัทเป็นปีแรกที่ทั้ง3รุ่นนี้ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ก็จากข้างบนที่4ขีดก็เก็บไป ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ตัดรุ่นนี้ก็
แล้วก็ ข้างบนสี่ขีดก็มีชุดนี้อาจารย์ครับ
ออกมาอีก มีชุดนี้อีก โอ้เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ
ข้างบนสี่ขีดจะมี2ชุดชุดที่ตัดไป
ตัดไปเมื่อตอนสิงหา
ครับชุดหนึ่งแล้วก็
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีลูกชุดนี้อีกชุดหนึ่ง
มาชุดเนี้ยเป๊ะเลยพร้อมที่บ้านเป๊ะเลย
ก็คือไม่ได้ ก็ถือว่าปีหนึ่งทุเรียนทำได้2รุ่น3รุ่น
ครับ
ต่อต้นหนึ่งถูกไหม
ครับผม
ก็นี่ก็จริงๆพอใช้ระบบโปรพัดถามจริงๆถามความรู้สึกเลยนะเพราะว่าพิสิทธิ์ใช้เป็นปีแรกทั้ง 2-3 สวนเนี่ยนะใช้แล้วเป็นยังไง
ครับปีแล้ว ก็มันตอบโจทย์ดีอาจารย์แล้วก็มันอยู่อย่างนี้อาจารย์ถ้าเป็นเราใช้กับตัวอื่นที่ผมใช้มาก่อนนี้อาจารย์ถ้ามันติดในต้นเดียวกันเราจะ
ตอบโจทย์ยังไง สลัดทิ้ง
รักษาเลี้ยงดูยากมากเลย ถ้ามีชุดแรกแล้วก็มาชุดที่สองมาถ้ามันตำแหน่งไม่ได้ก็ชุดมันก็
มันก็สลัดหมด
สลัดหมด
ใช่ไหมฮะแต่อันนี้ได้หมด
ครับ ได้หมด
แล้ว
เนี่ย
ปกติของพิสิทธิ์ตัดไป2รุ่นท็อปไม่มี
ท็อปไม่มี
ทั้งที่เจอฝนมาตลอด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้ามีท็อปถ้ามันมาสักลูกสองลูกเราก็ไว้ได้ ก็เหมือนอาจารย์ว่าแหละเราฉีดไอ้ท็อกซินบวกเบอร์1เบอร์2แล้วก็
ฉีดเอาพี่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงท็อปที่ว่า
มันก็หยุดอยู่แค่นั้นอาจารย์มันหยุดแล้วก็แผลมันจะไม่ยุบมันจะแห้ง แล้วทีนี้ไอ้ร่องปูที่เราผ่าตรงปูนั้นมันก็ เนื้อ ดีกินอร่อยไม่ครับ
อร่อยด้วยคือสำคัญคือรสชาติดี
ครับ
ถูกไหมใช้โปรพัทแล้วรสชาติดีเลย
มันไม่ มันก็เบรกอยู่ที่หนามมันที่
ที่ผิวแค่นั้น
เปลือกข้างนอก
ไม่ถึงเนื้อ
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นไอ้พวกเขาบอกว่าน้ำดาวกระจายไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
พิสิทธิ์ยืนยันเลยเนาะ
ครับ
โอเคนี่แหละครับระบบโปรพัท
แล้วชอบมันอย่างหนึ่งชอบอย่างถ้าบางเกิด เป็นท็อปถ้าทำกับโปรพัทไม่ต้องเอาทิ้งมันไม่ต้องปิดทิ้งมันเลย
เอาไว้ได้
เอาไว้ได้เนี่ย
ลูกขายได้
ครับมันต้องมีสักลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกมันต้องมีแปลงนึง
อาจจะมีเนาะ
ครับแต่ถ้ามีเราไม่ต้องทิ้ง
ครับโอเค
นะ ถูกใจมากเลยตรงนั้น
<laughs> โอเคขอบคุณครับสุขสวย